เจ้างูเขียวเกี่ยวก้อยเจ้านกแก้วส่งเสียงเจ๊แก้วมันอะไรกันล่ะเนี่ยลุงเต่าเขาก็มากับเต่าน้อยเดินตามเจ้ต้อยตามไม่ทันสักทีเจ้ากบเขาก็ยังมาช่วยข้างคกแสนสวยสวยมากดูสิถ้าอยากรู้ว่าพวกเขามาทำอะไรต้องดูได้ไงอุทัยเทวี อุทัยเทวี อุทัยเทวี
ดาดาจารีเกือบจะคิดสั้นฆ่าตัวตายไปซะแล้ว แต่โชคดีที่มีคนมาช่วยไว้ เรามาชมกันต่อดีกว่านะคะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง
ใจเย็นๆ อันนี้
จะเป็นใครเจ้าอย่ามายุ่งกับเรานะ
ถึงเราจะไม่ใช่พี่น้องคลานตามกันมาแต่เจ้าลืมพี่เลี้ยงของเจ้าซะแล้วเหรอนาดาจารีจำได้ไหม
พี่นาควัน ท่านมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ
โอ้ยเรื่องของเจ้ากับพระไสยลือกันไปทั่วท่านท้าวนาคากำลังโกรธมากสั่งทหารออกตามตัวเจ้าอยู่พี่เป็นห่วงก็เลยชิงออกมาตามหาซะก่อนทำไมเจ้าถึงได้คิดสั้นอย่างนี้
ท่านพี่ต้องโทษอยู่บนสวรรค์แล้วข้ากับลูกจะอยู่ยังไงล่ะ
อ้านี่เจ้าท้องเหรอเนี่ยพี่จะได้อุ้มหลานแล้วจะเลิกคิดสั้นคอยดูแลลูกให้ดีรอคอยเวลาที่สามีกลับมาไม่ดีกว่า
อีกไม่นานทหารต้องตามข้าจนพบจนได้ข้าต้องโดนจับตัวกลับไปยังเมืองบาดาลและข้าก็จะไม่ได้พบท่านพี่อีกตลอดไป
พี่จะช่วยเจ้าเองพี่จะช่วยดูแลเจ้าและสัญญาว่าจะไม่แพร่งพรายให้ใครรู้เด็ดขาดว่าเจ้าซ่อนตัวอยู่ที่ไหนนะไม่ต้องเป็นห่วง
ขอบคุณท่านมากนะแต่ข้าอยากกลับไปที่ตำหนักในป่าเผื่อท่านพี่แอบหนีลงมาเราจะได้เจอกัน
งั้นรอให้ดึกกว่านี้เราค่อยแอบกลับไปที่ป่ากันนะ โอ้ย
ทำไมมันถึงได้เงียบอย่างนี้นะ
นั่นน่ะสิ
ไม่มีเสียงสิงสาราสัตว์เลยนี่
ป่าของเจ้านี่น่ากลัวจังพี่ว่าเราเผ่นกันเถอะนะฮะ
อย่าเพิ่งบอดไปเลยนะพี่นาควัน
นะโมตัสสะ แล้วอะไรต่อนะพี่กลัวจนลืมไปหมดแล้ว
จะถึงตำหนักของเราแล้วพี่นาควัน
เหรออู้ดีจังเลย นั่นใช่ไหม
ตาเอ๋จะไปไหนจ๊ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่าเสียงดังไปสิพี่นาควันเดี๋ยวเราก็โดนจับได้ก็พอดีจะแย่ไปไหนนะอย่าโวยวายไปสิ
นาราจารีหุ่นสูสีกับธิดาช้าง อืมไม่น่าจะใช่ อืมดูยังไงยังไงก็ไม่ใช่หรอก
อะไร อะไรไปหมดแล้ว
อืมหุ่นอ้วนอย่างนี้ไม่ใช่แน่แน่
อะไร อะไร เออ
นาราจารีเข้าว่าคงจะเป็นเจ้ามากกว่าเนาะ
เออเออผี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  ฮะ
อืม
ใช่แล้วข้าเองล่ะแต่ข้าขอร้องท่านอย่าจับข้าส่งพระศิวะเลยนะ
อืม อืม อืม
คิดซะว่าเห็นกับลูกตาดำๆของข้าที่จะเกิดเธอ
ก็ได้เราจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเรายิ่งใจอ่อนกับผู้หญิงอยู่ด้วยนะเราได้รับคำสั่งจากสวรรค์มาทำหน้าที่แทนพระไสยเจ้าก็ห้ามบอกเรื่องนี้กับใครถ้าไม่อย่างนั้นเราจะต้องโดนปลดกลางอากาศเหมือนกับพระไสยแน่ๆ
ท่านท่านลงมาจากสวรรค์แล้วท่านต้องรู้ข่าวสามีข้าแน่เลย
ไม่ เราช่วยอุบเรื่องของเจ้าและจะจะเอาข่าวมาบอกเจ้าอีกความผิดสองกระทงเลยนะเนี่ย
เทนน่าไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่ายังไงล่ะ
ก็ได้ก็ได้เท่าที่ข้ารู้หลังจากที่พระไสยโดนจับกลับไปสวรรค์ พระไสยก็กลับไปรับใช้องค์พระศิวะตามเดิม พระไสยถูกลงโทษห้ามลงมาพบกับเจ้าและลูกเป็นเวลาสิบห้าปี
โธ่ ท่านพี่ อีกสิบห้าปีข้าก็จะรอข้าสัญญาว่าจะเลี้ยงลูกอย่างดีข้าจะไม่รักใครอีกและจะรอวันที่เราอยู่พร้อมหน้ากันพ่อแม่ลูก
วันเวลาผ่านไปไวเหมือนหนังการ์ตูนนางจารีก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวออกมา
โอ๊ยปวดเหลือเกิน
นิดเดียวออกมาแล้วออกมาแล้วเออ
ลูกเกิดตอนพระอาทิตย์ขึ้นแม่ขอตั้งชื่อเจ้าว่า อุทัยเทวีก็แล้วกัน
น่ารักน่าชังจังเลย
ข่าวด่วนจ้า
นี่ท่านเทพารักษ์เมื่อไหร่ท่านจะเลิกโผล่มาอย่างนี้สักทีเราหัวใจจะวายตายอยู่แล้วนะ
ไม่น่าขนมไม่น่าเขาวังอย่าเพิ่งอดไปเลยเราใช้พลังวัดทั้งหมดรีบหายตัวมาบอกข่าวพวกเจ้าเลยนั่นเนี่ย
มีเรื่องอะไรอย่างนั้นเหรอท่านเทพารักษ์
เออเอางี้นะพวกเจ้ารีบพาไทยหนีไปก่อนนะตอนนี้ทหารจากเมืองบาดาลกำลังตามหาพวกเจ้ามาทางนี้แล้วรู้ไหม
อย่ามาล้อเล่นกันนะ
ไม่ได้ล้อ
เรื่องจริงเหรอจะเป็นลม
ว้ายช้างลมนี่พวกเจ้ารีบหนีไปกันก่อนดีกว่านะเดี๋ยวเราจะช่วยถ่วงเวลา
ท่านเทพารักษ์ขอบคุณท่านมากข้าเป็นหนี้บุญคุณท่านเหลือเกิน
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกรีบหนีไปก่อนเถอะวันหลังค่อยอีเมลมาขอบคุณเราก็ได้ไม่เป็นไร นะ โปร่งโปร่งทางโปร่งมาทางนี้แล้ว
ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
ตามมาเลย